สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้คุณยายเองก็ดีใจนะคะ ที่คุณแม่ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เมตตาคะแนนส่งมาให้คุณยายได้ไปซื้อของให้น้องนำโพที่ป่วยขาหลังอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงนะคะ ก็มีของก็มีที่นอนนะคะ ที่นอน2อัน แล้วก็แผ่นปูอีก2นะคะ ที่เราซื้อนะคะ ให้น้อง แล้วก็มีเขาเรียกว่าแผ่นลมนะคะ แผ่นเฉพาะแผลเขาเรียกว่าแผลกดทับนะคะ แผ่นนี้นะคะก็2แล้วก็ก็มีแผ่นดิบนะคะ แล้วก็มีเต็นท์นะคะ เต็นท์ เชือกนะคะ เป็นเชือกไว้ให้น้องนะคะ สำหรับให้คุณหมอท่านได้ใช้กับที่จะให้น้องทำแบบไหนแบบไหน คุณหมอท่านสั่งแบบนี้คุณยายเองก็ได้ซื้อมาให้น้องแล้วนะคะ ทางนี้ทั้งนั้นเอง คุณยายก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญที่ท่านเมตตาน้องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ข้าวนะคะ คุณแม่ข้าวนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่อ้อย ขอบคุณแม่สงกรานต์ ขอบคุณแม่นิตยา ขอบคุณแม่ชัยยา ขอบคุณคุณแม่ไผ่ใบเดียว ขอบคุณคุณแม่พันทีลานะคะ ขอบคุณคุณแม่ศรีนวลนะคะ ขอบคุณคุณแม่จานะคะ ขอบคุณคุณแม่คุกกี้ ขอบคุณคุณแม่ลิน ขอบคุณคุณแม่บันนี่ ขอบคุณคุณแม่สุภาวีนะคะ ที่เมตตาคะแนนให้น้องมีของพวกนี้ของที่คุณหมอจำเป็นต้องให้คุณยายไปวิ่งซื้อ วันนี้คุณยายก็ได้ไปซื้อแล้วนะคะ ให้น้องนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะที่คุณยายได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมานี้ก็มีคุณแม่ข้าวหอมคุณแม่อ้อย คุณแม่สงกรานต์ คุณแม่นิตยา คุณแม่ชัยยา คุณแม่ไผ่ใบเดียว คุณแม่พันธีลา คุณแม่ศรีนวล คุณแม่จา คุณแม่คลุกกี้ คุณแม่ลิน คุณแม่บันนี่ คุณแม่สุภาวีนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านก็ขออวยพรให้แม่พระที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมานี้ แม่พระผู้ใจบุญ แม่นางฟ้าผู้ใจดีนะคะ ที่เมตตาโอนคะแนนมาให้กับน้องน้ำโพ ที่ป่วยกำลังอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง คุณยายเองก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ สาธุสาธุบุญกับท่านนะคะ ก็ขออวยพรให้บารมีช้าง บารมีองค์คชสาร บารมีองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ บารมีแห่งองค์ช้างสามเศียรเอราวัณ บารมีแห่งพระนเรศวรมหาราช บารมีของพระครูบากรรม และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในสากลโลกนี้นะคะ จงดลบันดาลประทานพรให้คุณแม่ทุกท่าน ที่คุณยายได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมานี้ก็ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ธุรกิจก้าวหน้าค้าขายดีเจริญในหน้าที่การงานเฮงๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ